ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
ที่ตีฟองนมค่ะ
ที่ตีฟองนมนะคะ ตีฟองนมวิธีการใช้ตัวนี้เอานมเย็นใส่ข้างในนี้นะคะ แล้วก็ปั๊มนะคะ เปิดเปิดให้ดูหน่อย อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ก็กระบวนการก็คือคุณเหมย
เอานมใส่เข้าไป
เอานมใส่เข้าไปนะคะแล้วก็ปั๊ม
ใช่ค่ะแล้วก็ค่อยกดใช่ค่ะ
ปั๊มแล้วก็ใช้ฟองตักนะคะ ใช้ใช้ฟองตักขึ้นมา
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็สำหรับปั๊มมือกิจการอาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เหมาะกับการใช้มือนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าพอกิจการเราใหญ่ขึ้น แนะนำว่าต้องใช้แบบตีฟองนมแบบไฟฟ้า ไฟฟ้าเนี่ยค่ะ มันจะใช้คู่กับ pitcher ก็คือ pitcher ก็คือจะเป็นไอตัวไอตัวเหมือนแก้วสแตนเลสตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อเอานมใส่ลงไปในนั้น แล้วก็ตัวนี้ก็ตืดใส่ลงไปก็คือ มันก็จะมีแรงดันที่ทำให้ พอจับหน่อยใกล้ๆ ก็คือมันจะมีแรงดันที่ทำให้เอ่อนมเป็นฟองได้ แล้วก็ตักเหมือนกันนะคะ ก็ถ้ากิจการแบบเยอะหน่อยก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อซื้อแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเค แล้วก็พอดีเราจะรีวิวของส่ง ให้กับอุปกรณ์ร้านกาแฟนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ของร้านกาแฟเลยคือ เขาเรียกว่าเอาไว้แต่งหน้าอ่า ลาเต้อาร์ตนะคะ มันเหมือนเป็นแม่พิมพ์นะคะ ถ้าเห็นกาแฟร้อนนะคะ อันนี้เป็นสแตนเลสแบบบาง จริงๆมันมีอยู่สองแบบนะคะ ไม่เป็นสแตนเลสแบบนี้ก็มีแบบพลาสติกเนาะ
ค่ะ
เป็น art หลายๆรูปนะคะ แต่ที่เราแปลกใจก็คือ มันจะมีรูป มีรูปอะไรบ้างนะเนี่ย
อืม บัตร
มีรูปปลาทาด้วย ดูน่าดูน่าแปลกใจ
เป็นเป็นรูปเป็นรูปสัตว์ก็มีค่ะ
อันนี้เป็นรูปสัตว์ก็มีนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรูปแบบเหมือน อ่า รูปสุนัขหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ทำลาเต้อาร์ตนะคะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์กาแฟก็สามารถจะสอบถามได้นะคะ ก็เรามีจะส่งทั่วประเทศนะคะ ขอบคุณค่ะ